สวัสดีนะครับ วันนี้ ก็ เป็นวันว่างนะครับ อีกวันหนึ่งเราก็จะมาทำคลิปเพาะเมล็ดตะบองเพชรกันดีกว่า วันนี้เราได้เมล็ดตะบองเพชรมานะครับ โดยที่ เมล็ดตะบองเพชรอันเนี้ย มี2สายพันธุ์ครับ เป็นของสายพันธุ์ Astrophytum กับ Melocactus นะครับ หน้าตาของฝักเขานี่นะครับ อันนี้ของเป็น Astrophytum นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โดยที่ ที่มาของเขาต้น Astrophytum เนี่ย หน้าตาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เขาจะมีตุ่มดอกใช่ไหมครับ พอดอก บานในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือดอกบานแล้ว จากนี้มาเป็นตุ่มดอกบานลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้วหลังจากที่หุบเนี่ย ถ้าโชคดีนะครับ หรือบางทีเราอาจจะผสมเอง วิธีการผสมเนี่ย ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าก็คือดึงเกสรตัวผู้ออกแล้วเอามาผสมเกสรตัวเมียของอีกดอกหนึ่งลองทำดูก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าที่เคยทำมาไม่ใช่ว่าจะติด 100% พอดอก จากต้นนี้ แล้วก็มา บานแล้วนะครับ บานเสร็จสมมุติเราผสมแล้วติด เขาก็จะติดฝักครับ ฝักเขาก็จะมาติด เป็นต้นๆเป็นตุ่มๆลักษณะอย่างนี้ เราก็เด็ดออกมาครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอามา ทำ แยกเมล็ดกันต่อนะครับ หลังจากที่ เราแยกเมล็ดแล้ว ก่อนที่เดี๋ยวจะแยกเมล็ด เราจะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับ พอ แยกเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็เอามาทำเป็นในลักษณะใส่ พีทมอสนะครับ ข้างล่างโรยเป็นถ่าน กุ้งเผาถ่านเวลาย่างกุ้งเนี่ยแหละครับ แล้วก็ โรยถ่าน โรยดินภูเขาไฟ โรยพีทมอส เสร็จแล้วก็ไปซื้อกล่องโดมอย่างนี้นะครับ ไปซื้อได้ที่ร้านพวกเบเกอรี่นะครับ ทิ้งเอาไว้ ถ้ากรณี Astrophytum นะครับ ทิ้งเอาไว้แค่ประมาณ 2 อาทิตย์อะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นเขียวๆ ขึ้นมาเป็นต้นอ่อนอย่างนี้ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะรออีกสัก2เดือนนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะเอามาแยกกระถางกัน ซึ่งอันนี้ผมก็ทำไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาดู ขั้นตอนกันดีกว่าว่า เราจะแยกเมล็ดยังไงนะครับ จริงๆ Astrophytum เนี่ยวิธีแยกเมล็ดง่ายมากครับ วิธีการก็คือเอาภาชนะมานะครับ อันนี้ก็ เป็นถ้วยพลาสติกธรรมดานะครับ ใส่น้ำนะครับ เอาให้เห็นชัดๆ พลาสติกธรรมดาใส่น้ำ แล้วก็ เอามายีกับน้ำ เมล็ดมันก็จะแตกออกครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ เมล็ดออกมาแล้ว พวกนี้นี่คือเมล็ดทั้งนั้นนะครับ ที่เห็นสีดำๆ ในส่วนของเปลือกอันนี้นะครับ จริงๆอันนี้ก็คือเป็นเกสรตัวเมียเก่านะครับ ซึ่งก็คือเป็นรังไข่ของเขานะครับ ก็สามารถทิ้งไปได้ครับ เนื่องจากงวดนี้เนี่ยพอดีเมื่อวานฝนตก ก็เลย มีฝักนะครับที่เตรียมเอาไว้กะ ทิ้งเอาไว้ให้สุกคาต้นครับ มันแตก เราก็เลยเห็นว่ามันเป็นฝักที่มีเมล็ด เราก็เลยรีบเก็บมา วันนี้ก็ได้มาประมาณ3ฝักครับ ทำไมถึงควรมีน้ำด้วยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำเมล็ดจะติดมือครับ เราต้องทำให้มันเปียก แล้วมันจะไม่ติดมือ เวลาเราแยกเมล็ดออกมา อย่างอันนี้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นฝักที่ติดเมล็ด ปรากฏว่าไม่ติดเมล็ดครับ เป็นฝักที่ฝ่อไปแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วฝักส่วนใหญ่นะครับ อย่างลักษณะอย่างเงี้ย เป็นฝักที่ ไม่ติดเมล็ดครับ เป็นฝักที่ฝ่อ โอกาสที่จะติดเนี่ยค่อนข้างยากครับ คือที่เห็นเนี่ยคือเรียกว่าฟลุกจริงๆนะ เนี่ยจะเห็นว่ามันติดนิ้วแล้ว พอไม่มีน้ำมันก็จะติดนิ้ว กรณีของแอสโตไฟตัมเนี่ย ส่วนใหญ่เมล็ดทั้งหมดนะครับจะลอยน้ำ แต่กรณีของเมล็ดยิมโนคาลิเซียมนะครับ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่า เราเพาะขายเลยเนี่ย ตามตำรานะเขาบอกว่าเขาจะให้ เอาเฉพาะเมล็ดที่ จมน้ำนะครับ ส่วนเมล็ดที่ลอยให้ทิ้ง แต่ปกติของผมคือ เอาไปเพาะหมดเลย เพราะว่า เราก็โรยให้มันแน่นๆไป เผื่อฟุกว่ามันจะติดขึ้นเป็นต้นนะครับ เพราะเราไม่ได้มีเมล็ดเยอะขนาดนั้น อุปกรณ์ต่อไปที่ใช้นะครับ ก็คือ ที่กรองครับ อันนี้ที่กรองก็สามารถซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์งานเกษตรทั่วไปนะครับ เราก็ใช้ ที่กรองนะครับ มาภาชนะอีกอันหนึ่งกรองน้ำนะครับ แล้วเราก็กรองเลยครับ เราก็เทแล้วก็กรอง นี่ครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำเพิ่มนะครับ เราก็เทจน เมล็ดเนี่ย โดนน้ำนะครับ แล้วก็ออกมาให้หมด เสร็จแล้วครับ พอหมดปุ๊บ ก็เทน้ำแล้วก็ไปเทลงต้นไม้ครับจะได้ไม่เปลือง เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ เอาเมล็ด อันนี้มาผึ่งจนแห้ง สักประมาณ วันสองวันก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว ซึ่งเมล็ดเนี่ยจะมีหลาย หน้าตานะครับ อย่างกรณีนี้คือแอตโตไฟตัมซึ่งจริงๆแล้วตัวเมล็ดเนี่ยเก็บง่ายที่สุด แต่มีเมล็ดบางสายพันธุ์นะครับ ก็เก็บยากอย่างอันนี้ อันเนี้ย ยังไม่เคยเก็บนะครับ พอดีฝักเขามาแล้ว แต่ว่าเรากะว่าเดี๋ยวเราจะรอ ทำไปทีละต้นทีละต้นไปก่อนนะครับ ทีนี้ เพิ่งจะประมาณ10นาทีเอง เรามานั่งรีวิวว่าเดี๋ยวเราจะทำเมล็ดอะไรต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเมล็ด เมโลครับ ซึ่งต้นนี้ค่อนข้างเก็บเมล็ดยากพอสมควรมากกว่าแอสโตไฟตัมก็เดี๋ยวจะทำกันต่อ พอหลังจากที่ เมล็ดพวกนี้แห้งย้ำกันอีกทีนะครับพอเมล็ดพวกนี้แห้งทิ้งเอาไว้ประมาณ2วันก็ได้ครับไม่ต้องถึงกับวันเพราะว่าช่วงนี้ บางทีหน้าฝนนะครับมันก็อาจจะ แห้งช้านะครับเราก็ ไปซื้อกระถางประมาณ2นิ้วครับ เอามาใส่ ถาดนะครับแล้วก็หินภูเขาไฟ แล้วก็ พีทมอสซึ่งทั้งหมดเนี่ยไปซื้อได้ที่จตุจักรนะครับเสร็จแล้วก็ไปก่อนหน้านั้นอาจจะไปซื้อโดมที่ว่าในตามร้านทำขนมนะครับ เอามาใส่เพาะเอาไว้ ผมส่วนตัวนะ ประมาณ2อาทิตย์เขาจะขึ้นเป็นแบบนี้เลย เขียวๆแบบนี้ ราดน้ำไปด้วยนะให้ มี น้ำแฉะๆอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ ให้เขามีความชื้นนะครับไม่ต้องจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ว่าบางทีพอเห็นว่ามันแห้งๆอ่ะส่วนใหญ่จะเอา ไว้ตรง นอกชานนะครับ มีไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ ก็ประมาณ2อาทิตย์เขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็ เสร็จแล้วเราก็ประมาณทิ้งเอาไว้ ประมาณ2เดือน3เดือนก็ได้ให้ต้นมันเริ่มดูว่า มีความแข็งแรงระดับหนึ่งเราก็เอาไปแยกกระถางนะครับ แยกกระถางก็พอออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ นี่ออกมา สักประมาณ3เดือนมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วพอสักประมาณปีนึงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้จริงๆยังไม่ถึงปีด้วย ก็ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกครับที่ว่าลองทำเรื่อง เทคนิคการเพาะเมล็ดตะบองเพชรนะครับก็วันนี้ คลิปประมาณ10นาทีแล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ